ผืนนี้เป็นผ้าทอยกสีหวาน อันนี้เป็นหน้านางนะครับ อันนี้เป็นตัวพื้น ถ้าพับหน้านางแล้วใครไม่ชอบก็จะไม่เห็นนะครับ พับหน้านางไปก็จะเป็นอย่างนี้ ก็เป็นอย่างนี้ ลายอะไรนี่ลุงชัย นี่คือลายจี้เพชร ลายจี้เพชร สีอย่างนี้เลยครับ ฟ้าอ่อนๆนะสีมองดูแล้วหน้า น่าชื่นใจ มีหน้านาง หน้านางก็เขาพับไปแล้ว หลบไปแล้ว บางคนไม่ชอบนะครับ แล้วก็มีชายคลุย ชายคุยเนี่ยต้องเป็น เป็นเหมือนเป็นสูตรของเขาเลย ว่าจะต้องมีหน้านางชายคลุย ผ้าช่วงหลังๆของของของร้านจองโฮจะไม่ค่อยมีหน้านางชายคลุยนะครับ จะเป็นเป็นลายเต็มๆไปเลย เวลาพับหน้านางผมก็เคยเคยแนะนำไป เคยเคยบอกกล่าวไป อันนี้เป็นหมายเลขอะไร เป็นหมายเลข J สองสามสี่เก้า ยกดอกพริกไทย ลายจี้เพชร หน้านางชายคลุย ราคานี่อันนี้เป็นราคาเดิมเลยนะครับ สี่พันสามร้อย ไม่ต้องทำอะไรเลย ไปถึงก็ผูกได้เลยครับ นุ่งได้เลย แล้วแต่ว่าคุณจะนุ่งแบบไหน จะจะหลบหน้านางไหม ถ้าหลบหน้านางก็จะออกอย่างนี้เยอะนะครับ สวย งานไหนก็ไปได้นะครับ ถ้าใส่ถ้าใส่ถ้าถ้าใส่แล้วใส่ไป มันก็ต้องไปกับเราครับใช่ไหมถ้าเราใส่ไป ถูกไหมครับ <laughs> อากาศร้อนๆลุงชัยยิ่งมากวนอีก ร้อนจริงครับ สุรินทร์นี่ร้อนจริงเลย ก็สนใจ ถูกตาต้องใจ ราคาถูกไหม ถูกตาต้องใจไหม ราคาถูกใจไหมครับ ถูกใจไม่ถูกใจ จะลดหรือไม่ลด ติดต่อเข้ามาครับ ทางไลน์นะครับตามภาพนิ่ง ตามเบอร์ที่ให้ไว้ในสองช่องสองเบอร์ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ จะได้พูดได้คุยได้ต่อรองได้สอบถามรายละเอียดกันว่า เป็นยังไงดูดีไหม เนื้อแน่นไหม ผ้าที่ร้านเราคัดเกรดคัดคุณภาพทุกผืน นึกถึงผ้าไหม นึกถึงลุงชัยผ้าไหมสุรินทร์ครับ ขอฝากไว้ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไปได้เป็นกำลังใจให้ลุงชัยได้ชื่นอกชื่นใจกับเขาว่าเออสวก็ทำกินนะครับดูสิครับชายคุยสวยไหมนะครับ ติดต่อกันเข้ามาครับ ผืนคลิปหน้ายังไม่รู้ว่าจะเป็นรูปรูปลักษณ์แบบไหนเราติดตามกันต่อไปแล้วกัน ขอบพระคุณอย่างสูงครับที่ได้ติดต่อติดตามลุงชัยมาโดยตลอดครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกผืนหนึ่งครับ ทอยกดอก แล้วก็ มัดหมี่เป็นลาย อะไร เป็นลายอะไรหนอ อ่าเป็นลายโคมนะครับหรือดอกหรือหรือหรือเป็นดอกนิดๆแต่ว่ามันเป็นแฉกนะครับเลยเลยเรียกว่าโคมแฉก ดูสิครับมีเชิงสี ย้อมสีธรรมชาติ ออกสีน้ำตาลคือเปลือกไม้แล้วก็ ออกลักษณะของโทนเหลืองเขียวอ่อนๆน่าจะเป็นเขมากกว่านะครับหรือไม่ก็น้ำปลายๆของคลาม แต่มีเปลือกไม้แน่นอนถ้าสีนี้สีน้ำตาลนี่นะครับ ต้นประดู่ ก็ย้อมได้ต้นผือก็ย้อมได้นะครับเปลือกนะครับ แล้วก็เขารู้แต่ผมรู้ไม่มาก เพราะไปดูเขา ไปดูเขาถามเคยทำไหมมีแต่ที่เขาทำสำเร็จให้ก็คือหมายความว่าทำหมักเอาไว้แล้วแล้วเราไปทำได้นะครับแต่ว่า กลุ่มใครกลุ่มมันของใครของมันเขาห่วงวิชากันในการหมักในแต่ละอย่างแต่ละทำในแต่ละสีเขาจะมีกรรมวิธีของเขาในกลุ่มเขาเขาห่วงเขาไม่ให้ใครหรอกครับส่วนมากจะเป็นเครือเครือญาติกันนะครับเขาถึงจะให้รู้อย่างผมไปก็ดูแต่แค่ไม่ได้ในไม่ได้เต็มสิบส่วนหรอกครับแต่ถึงถึงให้รู้เต็มสิบส่วนก็ทำไม่ได้อายุมันเยอะไม่มีแรงพอแล้วครับ ก็เป็นซื้อมาขายไปแค่นั้นเอง อันนี้หมายเลขอะไรมาด้วยกันกับผืน มาเมื่อวานเหมือนกันนะครับเข้ามาสองชุด เจ สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ สอง สี่ แปด หนึ่ง เป็นโคมแฉกนะครับ ข้างคามแล้วก็หมักโคนแล้วมีกลิ่นไหมล่ะลองดมดูหน่อย มีครับกลิ่นจางๆกลิ่นตืดๆเขาเรียกหอมหึ่ง <laughs> หอมหึ่งเอาลองกลางดูหน่อยสิออกสีเหลืองมากกว่าเมื่อกี้เป็นสีเมื่อกี้เป็นผืนที่มาด้วยกันจะออกเป็นสีคลั่งคืออมชมพูอันนี้เป็น สีน้ำตาลเป็นสีเปลือกไม้แล้วก็แซม เหลือบนะเขาเรียกเหลือบ ด้วยสีเขียวอ่อนๆหรือเหลืองอ่อนๆนะครับ ดูสิครับ อันนี้อันนี้ไม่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 ใช่สี่เมตรนะครับแต่ผืนนี้ยาวกลางเต็มที่สี่เมตรอันนี้แค่เมตรเดียวเมตรกว่าๆเท่านั้นเองนะครับหมายเลขบอกแล้วราคา สองเมตรสี่พันแปด สี่เมตร เก้าพันหก เอาไปทำไมทั้งสี่เมตรตัดชุดสิครับ อ่าตัดชุดได้ครับแล้วก็ถ้าเอาไปแล้ว หมดแล้วมาร่ำร้องหากันก็ ผมก็ไม่มีให้เพราะว่า เขาจะเป็นล็อกล็อตล็อตของเขาว่าเขาจะทำอะไรช่างผมไปกำหนดเขาไม่ได้ ต้องให้อารมณ์ศิลปินกับช่างเขา ดังนั้นมีอะไรก็ขายอย่างนั้น แต่ว่าบางส่วนที่ผมสามารถกำหนดได้ ในโทนสีแต่ ช่างใหม่ๆเราจะไปกำกับเขาไม่ได้ให้เขาทำยังไงก็ทำอย่างนั้นเพียงแต่ให้เขาดูดูทอให้เรียบร้อยหน่อยแค่นั้นแหละครับสำหรับสี เอาตามสะดวกเลยถ้าสีไหนผมขายผมขายไม่ได้ผมก็ไม่ซื้อเขาก็รู้แล้วทีหลังเขาก็ไม่ทำให้เขาก็ต้องถามแล้วว่าเออคุณลุงเอาสีอะไรต้องการสีอะไรบ้างเออผมก็จะบอกเขาแต่ถ้าอยู่ๆไปกำหนดกฎเกณฑ์ให้เขา ไม่เอาหรอกครับเขารำคาญ เขารำคาญเขาก็ยอมตามใจฉันนะครับว่าละหน่อยวันละนิดอะไรประมาณนั้นราคาบอกแล้วรหัสผ้า J J สองสี่แปดหนึ่งนะครับสวยไม่สวยดูเอาครับ พบกันในคลิปต่อไป ก็คงจะมีเข้ามาเรื่อยๆในผ้า มัดหมี่นะครับหกตะกออย่างต่ำนะครับห้าตะกอหกตะกออย่างต่ำนะครับมาดูผ้ามัดหมี่กัน ยกดอกมัดหมี่นะครับ พบกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผ้าใหม่มาอีกแล้วครับเป็นผ้าที่ได้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาใหม่ คือการทอ ทอยกดอกนะครับแล้วก็มัดหมี่แล้วก็บวกผ้าพื้น ยกดอกเมื่อก่อนเราจะ ยกดอกมัดหมี่แต่เป็นผ้าพื้นธรรมดาเป็นผ้าทอทอทอโดยปกติไม่มีลายอะไรแต่อันนี้ ยากขึ้นมานิดนึงคืออีกสองเมตรสุดท้ายในสี่เมตรนั้นต้องเป็นยกดอก เพราะว่าเมื่อก่อนเราใส่กันท่อนนี้เป็นท่อนล่าง ผ้าผ้าพื้นก็จะเป็นผ้าพื้นธรรมดาโดยทั่วทั่วไปเพียงแต่พิเศษหน่อยก็คือบรรทอติดกันแต่อันนี้ไม่ใช่ผืนนี้ไม่ใช่ชุดนี้ไม่ใช่เป็นการทอใหม่ของคนรุ่นใหม่ของการประดิษฐ์ประดอย งานประยุกต์ขึ้นมาใหม่ ในการทอยกดอกนะครับผ้าพื้นนะครับหลังจากที่ทอทอยกดอกแล้วก็มัดหมี่แล้วก็ทอผ้าพื้นอีกสองเมตรโดยประมาณนั้นก็จะต้องทอยกดอกไปด้วย ฉะนั้นความพิเศษก็อยู่ตรงนี้นะครับมาถามว่าสวยไหม สวยครับคนขายก็ต้องบอกว่าของตัวเองสวยเป็นธรรมดา อ่า ฉะนั้นก็ลองคลี่ดูนี่ครับ ยกดอก เป็นลายเป็นลายเป็นลายลูกแก้ว ฉะนั้นไม่ต้องไม่ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่สวยสวยแน่นอนครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรเข้ากันระหว่าง ผ้าท่อนล่างกับผ้าท่อนบนซึ่งเป็นทอยกดอกด้วยกัน ซึ่งส่วนมากเราจะไม่เคยไม่มีช่างคนไหนทำ นะครับตั้งแต่ผมขายผ้ามาเป็นร้อยเป็นพันก็ยังไม่เคยเจอผมเป็นคนออกแบบเองอ่าแล้วก็ให้ช่างที่เขารับได้ว่าทำให้หน่อยเขาก็ทำให้ก็ลองดูครับเป็นการลองตลาดดูหมายเลขอะไรหมายเลข เจ หก เอ่อ J J สองสี่แปดสองนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่าเดี๋ยวขอดูอีกนิดนึงว่าใช่ไหมจะกางให้ดูว่า อ่า มันสวยขนาดไหน เป็นผืนแรกของกี่นี้นะครับจากเด็กหนุ่ม ใช่ครับ เจ สองสี่แปดสอง ลายแดงจำเริญ ลายนี้ยังไม่มีเป็นลายคิดค้นขึ้นมาใหม่ นะครับก็ผสมผสานกันไป ถามว่าแล้วไปเอามายังไงก็ช่วยกันหลายคนกับคนที่ทอกี่เก่งคนที่เก่งก็สอนคนที่ด้อยกว่าที่ประสบการณ์น้อยกว่าออกมาเป็นชิ้นงานอย่างนี้ นะครับเป็นชิ้นงานอย่างนี้ ถามว่าสวยไหมถ้าลุงชัยบอกว่าสวยก็คุณก็บอกว่าพ่อค้าก็บอกว่าสวยจะได้ขาย อันนี้อยู่ที่คุณลูกค้าว่าชมชอบว่าสวยไหม นะครับดูสิครับ ชมชอบสวยไหมเป็นสีแดงสีแดงเข้มนะครับเนี่ยเพราะว่าถ่ายรูปเนี่ยก็ต้องมีสีแล้วก็แสงเข้าจากหน้าร้านก็เลยเป็นอย่างนี้ราคา หกพันห้าร้อย ราคา หกพันห้าร้อย หมายเลข เจ สองสี่แปดสอง สนอกสนใจติดต่อติดตามลุงชัยได้ในช่องทาง ติดต่อเข้ามานะครับจะดึกจะดื่นจะเที่ยงคืนยังไงร้าน จองโฮขายตลอดนะครับทางไลน์นะครับ ถ้าติดต่อทางไลน์ผมส่งรูปให้ได้ง่ายกว่ายิ่งกลางกลางค่ำกลางคืนผมอยู่ข้างบนแล้วอยู่บนห้องแล้วเนี่ยผมก็ส่งได้อีกเครื่องหนึ่งได้ไม่ต้องกังวลว่าผมจะตื่นไม่ไม่ตื่นมารับมารับสายลูกค้าตื่นนะครับตื่นไม่ต้องกังวลใครอยากได้หรือว่ามีความต้องการเวลาไหนขอให้ซื้อจริงเถอะนา <laughs> ลุงชัย ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาดังนั้นก็ขอขอบพระคุณ ทุกท่านที่ได้ติดต่อติดตามลุงชัยมาโดยตลอดดูเชิงสิครับซึ่งซึ่งไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยเป็นการคิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่จริงๆมันเป็นลายลูกแก้วขยายลูกแก้วใหม่ขยายมาแต่ว่าเราต้องเราก็เลยตั้งชื่อใหม่เพราะมันไม่มันมัน มันแปลงออกไปจากลายเอกลักษณ์เดิมแล้วก็เลยให้ขึ้นชื่อว่าแดงจำเริญถามว่าเอาชื่อนี้มาจากไหน สักวันหนึ่งลุงชัยจะเฉลยให้ฟังว่าแดงจำเริญมาจากไหน สำหรับวันนี้ ก็คงเป็นการขายผ้าที่ แปลกใหม่และมีชิ้นเดียวเพราะว่าเพิ่งทอ ชิ้นเดียวเอ่อหนึ่งชุดในกี่นี้เท่านั้นเอง นะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับช่างรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่จะได้เดินอาจได้เดินต่อไปได้ภายภาคหน้า หกพันห้าร้อย ติดต่อเข้ามาครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ